สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อันนี้คือรอบของเมื่อวานนะคะสำหรับสีน้อยนะ สีน้อยนะคะ ได้อยู่นะ มารอบต่อไปกันเลยนะคะ ลืมเขียน ไปตามใบนะคะ เดี๋ยวจะทำใบแยกให้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะเย็งๆ เมื่อวานอัดคลิป น้อยปกติแล้ว <laughs> ลงคลิปไม่ได้
ยังไม่เจออีกเหรอพี่ ไม่เจอเลย
เห็นไหมว่าป้าคนนี้มาอีกแล้ว
เข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ขวา ไปวงกลมอ่ะ ขวาดิ หน้าเลยขวามืออ่ะ
1373มาอีกแล้วทุกคน ขาดเธอไม่ได้นะ ขาดเธอแล้วจะรู้สึกนะ บอกเลยนะ ที่ขาดไม่ได้คือฮานอยนะทุกคน
ขายขนาดมีโลพอยังขายเลยลูกแก
หนูบอกแล้วว่าป้าคนนี้มาอีกแล้ว หนูจำเขาได้
จำได้
หนูจำเขาได้อยู่ บอกป้าคนนี้มาอีกแล้ว
จำได้อยู่
<laughs> เอาให้ไปแจ้งลงไอ้ขนส่งเลยเหรอ
ไม่รู้นะไปเอายัด
ว้าย แย่เนาะ แก้วเรื่องอะไรอีกอะ แก้วเดี๋ยวก็แก้วหิวข้าว เดี๋ยวก็บอกแก้วแก้วหิวข้าว
ชาร์จโทรศัพท์ให้ได้
ฮะ
ชาร์จโทรศัพท์ยัง
ชาร์จแล้วไงชาร์จตั้งนานแล้ว
กินล้างจาน
ตามสบายขอรับ ก็ดีแล้วทำหน้าที่พ่อบ้าน ทำหน้าที่พ่อบ้านที่ดี <laughs> คุณมงคลอย่าพูดอย่างนั้นสิหนูเสียหายนะ <laughs> 130นี่นี่นี่
อ๋อล้มมาเช้าเลยมันล้มหลังก้นเช้า
เออเขามาประกันมา เด่นนะจ๊ะ วันนี้19ค่ะ เพราะว่าเป็นวันพุธนั่นเองนะขอรับ วันพุธก็คือ19ทุกคนนำไปใช้ในหุ้นได้เลยนะคะ19ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ19ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เด่นเนี่ย10 14 17 92 95 98บางคนเข้ามาใหม่อาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมคนนี้ให้ตัวเด่นนะ แก้วชอบให้ตัวเด่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ให้มาตลอดปีและตลอดไปนะทุกคน <coughs> ตัวเด่นนะ แล้วเด่นประจำวันไง วันพุธก็คือ19นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ดิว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 นี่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 นะคะทุกคนประมาณนี้แหละ ชอบก็ตามไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะสำหรับ4นอยกิจพิเศษปกติ VIP อ่านให้ดีนะคะ แคปค่ะ แคปแล้วก็ไปอ่านได้เลยนะคะ ขอให้โชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะ สำหรับ4นอยนะคะ